ครับสวัสดีครับผมนายอุศนีมนุรักษ์นะครับ ก็เป็นช่างอาคารนะครับ อยู่โรงแรมนะครับ วันนี้ก็ได้มาสอบ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับสองนะครับ ตอนนี้ก็คือทำเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงภายในอาคารทั้งหมดนะครับ ดูแลทั้งหมดเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจรุวัฒน์กุศรีนะครับ ช่างบอยนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจ ส่วนตัวนะครับ ขนาดเล็ก ดูแลเรื่องของระบบ แอร์โรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็แอร์บ้าน แล้วก็ระบบไฟฟ้า
สวัสดีครับผมนายไพรัตน์ ชินพุษานะครับ มาจากบริษัทมาเทคนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องจักรที่ทดสอบรอยร้าวครับ อาชีพพี่คือช่าง service ครับช่างบริการเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องครับเครื่องจักร
อยากจะมาฝึกระดับสองนะครับ เพราะต้องการยกระดับมาตรฐานฝีมือของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะได้ใบอนุญาตเรื่องของการควบคุม ซึ่งใบนี้ก็จะเกี่ยวกับการเป็นโฟร์แมนด้วยนะครับ ก็เลยต้องมาครับผม
เหตุผลที่มาฝึกไฟฟ้าเพื่อสองเพื่อเพิ่มประสบการณ์ตัวเองกับเพิ่มเงินเดือนครับ
ได้รู้ในการดัดท่อ อี เอ็ม พี Bender ครับ
ได้เรียนรู้การ ปฏิบัติต่อไฟฟ้าหรือบริภัณฑ์ไฟฟ้าถูกต้องและถูกวิธีนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องของทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่ถูกต้องแม่นยำครับผม
เรื่องได้ที่ได้เรียนรู้จากที่นี่คือระบบไฟแล้วก็ ระบบไฟที่แม่นขึ้นแล้วก็สัญลักษณ์ของไฟครับ สัญลักษณ์
ก็อยากจะให้มาสอบระดับสองด้วยนะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดศักยภาพในตัวของเราเองนะครับ
เป็นความรู้ที่ควรต้องมาต่อ และก็ควรต้องมีอนาคตกฎหมายน่าจะบังคับใช้งานจริงจัง เพราะว่าระดับสองสามารถ ก้าวไปสู่ ไฟสามเฟสจากที่ระดับหนึ่งจะอยู่แค่ในบ้านครับผม
สอบยกระดับตัวเองครับ เพื่อที่จะเป็นวิชาชีพของตัวเองต่อไปครับ
ผมมาคนเดียวครับมาคนเดียวไม่รู้จักใครเลยไม่มีเพื่อนมาเลยแต่มาที่นี่มาอบรมแค่สามวันแต่ก็สนิททุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็ยิ้มแย้ม
วิทยากรที่นี่อบอุ่นครับเป็นกันเองครับ
รวดเร็วนะครับ การได้รับการบริการที่รวดเร็วนะครับ
ได้ความรู้แบบจริงจัง ได้ความรู้แบบจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานสอบถามได้จริงๆนะครับ ทฤษฎีก็ค่อนข้างละเอียด ยิ่งการเทรนหรือว่าการอบรมก่อนสอบนี่ค่อนข้างที่จะเข้าใจและมองเห็นข้อสอบได้ง่ายครับผม